เนี่ยหมาเนี่ยพิการ โยกเยกอ่ะเป็นคนพิการ ใช่ไหม แล้วเขาก็ไปถูก คน แถบเนี้ย หมู่บ้านเนี้ยข่มขืน พอข่มขืนเสร็จเขาก็มีลูก8ตัว วันนี้เป็นวันแรกที่ลูก เดินออกมานอกถนน ถอยรถก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ยอม แล้วมีอีก นี่ ตัวเล็กๆเขาอยู่ในนี้ครับ เขาก็ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ต้องออกไปนอกถนนรถทับแน่นอน อย่างน้อยถึงจะตายไม่หมดเขาก็ต้องมีใครตายสักคน หรือหลายคน เพราะว่าหมาน้อยจะไม่รู้เรื่อง อ่ะ นี่ที่เขาอยู่ เขาเกิดเขาก็เกิดกันตรงเนี้ย เนี่ยเป็นถ้ำอย่างเงี้ย เป็นถ้ำอย่างเงี้ย วอนผู้ใจบุญคนไหนเนี่ย จะมารับไป เราไปไหนดีจนปัญญาจริงๆก็จะมาเสียชีวิตเปล่าๆตรงด้านนี้ที่ถ่ายให้เห็นเนี่ยเป็นคลองหมดเลยคลองส่งน้ำหมดเลย นะไม่โดนรถชนตายก็ต้องโดน ไอ้ ตกน้ำจมน้ำตายสักวัน ทีนี้ลูกมา ดูซิเดี๋ยวออกไปนอกถนนไม่ได้เลยเนี่ยยกเยกกับพิการเนี่ยเราจะเลี้ยงลูกได้ไง ฮะดูสิ ตัวเล็กเอ้ยเด็กๆนี่สิ เด็กๆวอนผู้มีจิตศรัทธาเถอะครับ ใครทีมารับไปที หรือจะไปส่งที่ไหนเนี่ย8ตัว คือ ให้ได้เขาอาศัยอยู่ดีกว่าปล่อยให้ แน่นอนเลย โอ้โหออกมาเป็นลูกหนูเยอะแยะเต็มไปหมดไอ้โตแล้วไม่มีปัญหา ยังพอเจือจานเศษอาหาร แต่ว่าตอนเล็กๆนี่สิจะปลอดได้ไง เงินจะมาทำรั้วให้ก็ไม่มี มา แล้วรถแถวนี้ก็วิ่งกันขวักไขว่เพราะเป็นถนนเป็นสามแยก เข้าออกหมู่บ้าน ช่วยทีเถอะ